ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดใหม่ล่าสุดตำนานโดยอนในชุด costume หลายคนเนี่ยเขาก็ปิดมาแล้วก็รู้สึกผิดหวังในตัวน้อง คือถ้าเอาไปเล่นด่านใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะ น้องโดยอน หลายตัวในด่านใหม่คือแบบทำให้เล่นยากมาก ด้วยความที่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงด่านใหม่กันก่อนนะ ด่านใหม่เนี่ยดินแดนหิมะ เมื่อเราก่อสร้างสกายแลนด์ที่เขาเรียกกันนะ มันจะไม่สามารถใช้ความสามารถอะไรก็แล้วแต่ที่เขียนด้วยคำว่าเมื่อตกแลนด์มาร์คไม่สามารถที่จะใช้ได้เธอ แต่ถ้าเขียนด้วยคำว่าเมื่อตกพื้นที่ อันเนี้ยใช้ได้ มันเลยเป็นปัญหากับหลายตัวเลย เพราะว่ามันต้องใช้จี้ตกแลนด์มาร์คในการทำ combo ไม่ว่าจะเป็นดูด เป็นเชิญ เป็นเคลื่อนย้าย dimension แถมสกายแลนด์เนี่ยไม่สามารถสาดพื้นที่ติดตั้งอะไรไว้ได้ การ combo ของน้องโดยอนมันเลยมีปัญหา เราไม่สามารถสาดทอร์นาโดทับสกายแลนด์ได้ ถ้าฝั่งตรงข้าม ยืนอยู่บนสกายแลนด์เราก็จะไม่สามารถใช้ skill ทอร์นาโดโจมตีเขาได้ แต่สิ่งที่ใช้โจมตีได้นั่นคือสไลด์เกล็ดหิมะ การที่เราจะสไลด์เนี่ย เธอต้องหาตำแหน่งดีๆนะ เพราะทอร์นาโดมันก็แกงน้องอีกเมื่อเราสไลด์ไปลงทอร์นาโด เราก็จะกลับไปที่แลนด์มาร์คที่แพงที่สุด ถ้าแลนด์มาร์คอยู่ไกลฝั่งตรงข้าม เธอก็เหนื่อยอีกใช้สไลด์โจมตีไม่ได้เพราะสไลด์มันหน้าหลังหกช่อง ลูกเล่นแผนที่นี้ก็ไม่มีอะไรมากเธอนอกจากสกายแลนด์ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเหมือนกับแผนที่อื่นๆละ สิ่งที่น่าสนใจที่ฉันมองว่ามันก็น่าจะเอาเข้าเหมือนกันนะ นั่นคือตรงเกาะร้างอะที่แบบว่ามันไม่ใช่เกาะร้างอีกต่อไป แต่ว่ามันก็ไม่มีกลายเป็นว่าลูกเล่น มันก็เหลือเพียงแค่สกายแลนด์ เรามาดูความสามารถของน้องโดยอนกันดีกว่าเธอ skill ที่หนึ่ง เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สไลด์เกตหิมะ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิก skill การอัญเชิญของฝั่งตรงข้าม มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill ขโมย marble skill ที่สอง เมื่อเราทอยเต๋าก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ทอร์นาโดในระยะแต้มเต๋าที่เราทอยได้ ใน turn ของเราเมื่อเราตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามทั้งหมดที่อยู่ภายในแถวให้เป็นหุ่นกระบอก เมื่อฝั่งตรงข้ามตกเมืองล็อกของเรา มีโอกาส แปดสิบเเปอร์เซ็นต์ ความสามารถในการยกเว้นค่าผ่านทางไม่แสดงผล ความสามารถในการสไลด์เกล็ดหิมะ มันจะสไลด์ได้ หก ช่องหน้าหลังนะ เมื่อเราสไลด์ผ่านฝั่งตรงข้าม จะทำให้เขาติดเอฟเฟกต์ความหวาดกลัว และบังคับมายังพื้นที่ที่เราเลือก skill นี้ก็ยังมีความเหมือนพี่กรณ์ตรงที่ว่าบางที มันไม่สร้าง landmark เธอ ฉันเจอมาแล้ว แล้วพี่กรณ์ก็ยังเป็นอยู่ พี่เคนก็เป็น น้องโดยอนก็เป็นเหมือนกัน ส่วนพื้นที่ทอร์นาโดเนี่ย มันจะสาดได้ตามระยะแต้มเต่าเรานะ สูงสุด สิบสอง ช่อง ไม่สาดบนพื้นที่หัวมุม พื้นที่พิเศษ เมื่อเราตกที่พื้นที่ทอร์นาโด มันจะบังคับเราไปยังเมืองที่แพงที่สุด โดยที่เราจะไปก่อน แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะตามมา skill นี้สามารถป้องกันได้ด้วยโล่ ส่วนจี้เครื่องรางฉันไม่มีจี้เครื่องรางลิงนะ จี้เครื่องรางที่ฉันจะใช้ก็จะมีหมวกสร้างโล่ทอง เกาะลอยฟ้าเนรเทศ ไมกุหลาบต้องสาบ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำยาลึกลับจระเข้ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายถือว่าจำเป็นนะ ไปเจอตัวไหนก็แล้วแต่เธอ แต่ถ้าไปเจอโดยอน ถ้าเราเจอเอฟเฟกต์หวาดกลัวขึ้นมา เราจะไม่สามารถสร้างโล่ได้ แถมมีโอกาสที่จะโดนเปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอก มีโอกาสขิดอีก เอาจริงๆเซตเนี้ยฉันอยากจะเปลี่ยนจากบัตรเชิญเป็นผีเสื้อ แต่ว่าไม่มีผีเสื้อวอนละ ผีเสื้อกลับมาเลยหลังอีกเถอะ คือฉันรู้ว่ามันป่วน แต่ไม่คิดว่ามันจะโอ้โห แสดงประสิทธิภาพได้ดีขนาดนี้เอาไปเล่นกับหลายตัว ฉันมีเพียงแค่ ไอ ดี หลักฉันอย่างเดียวอะฉันรู้เลยว่ามันป่วนจริงๆ ถ้ากลับมาฉันก็จะตามหา ให้หลายๆ ไอ ดี เลย ถ้าใครมีผีเสื้อลองเอามาใส่กับน้องโดยอนได้นะ แล้วเอาไปเล่นด่านใหม่ เกมนี้ก็มาเจอกับไวท์ซัมเมอร์ ฉันลืมบอกความสามารถคอร์สน้องนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
คอร์สน้องเป็นสร้าง landmark และเคลื่อนย้ายเริ่ม turn ก็ combo กับ skill ของน้องได้เป็นอย่างดีเหาะเหินไป สร้าง landmark เปลี่ยนเขาให้เป็นหุ่นกระบอก
หก
แล้วก็สไลด์โจมตีแล้วทอยทอร์นาโด แต่ปัญหาคือพื้นที่ทอร์นาโดของน้องในด่านเนี้ย
แลนด์มาร์ค
มันเล่นค่อนข้างยากเหมือนกันนะ น้องไม่จำเป็นต้องใส่แปนก็ได้นะ หรือใครจะใส่ก็ได้แต่ปัญหาคือ
สี่
ถ้ามีพื้นที่ทอร์นาโด
เสี่ยงดวง
มันก็จะบังคับเราไปที่แลนด์มาร์คที่แพงที่สุดอยู่ดี ก็ไม่ได้สร้างไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ดีกว่า ครั้งแรกเนี่ยเน้นทอยเบิล ถ้าทอร์นาโดแสดงผลก็ทอยลงทอร์นาโดไปเลย เดี๋ยวมันก็จะกลับมาสร้าง land ให้เอง
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่น้องไวท์ซัมเมอร์เนี่ยสวยนะ ทำเป็นเล่นไปเหาะเหินแสดงผล มาข้างหลังน้องเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอก สไลด์เกตหิมะ พยายามสไลด์เกตหิมะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ให้เมืองของเราเนี่ย อยู่ในระยะที่จะโจมตีฝั่งตรงข้ามให้ได้นะ ถ้าเขาสร้างสกายแลนด์แล้วยืนอยู่บนสกายแลนด์ทอร์นาโดของเธออ่ะ
ยอด
มันจะไม่มีผลกับเขา
สิบ
เราจะใช้โจมตีไม่ได้
เสี่ยงดวง
ถ้าเขาไม่ได้ยืนอยู่บนสกายแลนด์แบบนี้
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
เราทอยลงทอร์นาโด มันจะบังคับไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดนะ เปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอกอีกเลิศเลย แต่น้องเนี่ยจี้เครื่องรางก็ไม่มีอะไรมากันเราอยู่นะ เกมนี้ก็มาเจอกับเพชรทิดเดทความสามารถคอร์สแสดงผลนะเขามีเนรเทศปะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
น่าจะมีไหม ไม่มี สบายใจได้อยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันว่าเราต้องสร้างสกายแลนด์ไว้สักหนึ่งหลังอะ
สิบสอง
ลงเลยตรงนี้แหละ อ๋อ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
เอ้า จิ้มผิดเหรอ วะ ไม่ได้เลย เราจะคิดเพราะอะไรแบบเนี้ย มันใช่เหรอ
ตาฉันแล้ว
คือฉันจะจิ้มลงแลนด์มาร์คข้างหน้าไง ไม่ได้จะจิ้มลงเมืองเดท เฮ้ย เราไม่ได้ทอยเบิลก็สไลด์ลงพื้นที่พิเศษ
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วก็เคลื่อนย้ายภายในแถว สร้างสกายแลนด์เกือบแล้ว ถ้าจิ้มผิดอีกครั้งหนึ่งนี่ขิดเลยนะ ตอนนี้คือเราทำอะไรไม่ได้เธอต้องรอเดทออกมาก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
จะจบวิกมันก็ยากเพราะว่าอะไร พื้นที่ทอร์นาโด ถ้าเราสไลด์ไปลงพื้นที่ทอร์นาโด
สร้างแลนด์มาร์ค
มันก็บังคับเรามาพื้นที่ที่แพงที่สุดอยู่ดี เขาจะไม่สามารถสาดพื้นที่บนสกายแลนด์ได้นะ เพราะฉะนั้น รอด แต่เจอสาบแบบนี้ ไม่รอดแล้วสู่ขิด ขนาดใส่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเพื่อหวังพึ่งเลย
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ยังไม่แสดงผลอีก ต้องทอยสิบสองไปก่อนนะ
สิบ
ไม่เบิ้ลเหรอ ขิด
ใช้การ์ดป้องกันนะใช้การ์ดป้องกัน
ใช้การ์ดแล้วก็ไปยืนอยู่บนสกายแลนด์
ตกพื้นที่พิเศษ
เพื่อหาจังหวะใหม่อีกทีหนึ่ง หวังว่าครั้งถัดไปจะไม่เจอสาบนะ
หก
เขาทอยหก
เสี่ยงดวง
เราต้องลุ้นเคลื่อนย้ายเริ่ม turn
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกันตกพื้นที่พิเศษ
ด้วยความที่ว่าน้องอ่ะเป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เรายังอาจจะจับทางน้องไม่ค่อยได้
ตาฉันแล้ว
จี้เครื่องรางซับอะไรเนี่ยอาจจะยังมาไม่ครบหรือยังไม่มีแต่มันก็มีของเดิมอยู่แล้วไง เผื่ออะไรใหม่ๆมันจะมา ฉันควรจะ warp ดีไหม
สิบสอง
ลงทอร์นาโดเธอลุ้นสไลด์นะ
ตาฉันแล้ว
สไลด์แปดสิบห้า แปดสิบห้าใช่ไหมไม่แสดงผล ทอยไปข้างหน้าใช้ทอร์นาโดก็ได้
สิบสอง
เราต้องสไลด์นะ
ตาฉันแล้ว
ฮะ แปดสิบห้าครั้งที่สองแล้วนะนี่คือแปดสิบห้าครั้งที่สาม เธอเธอลองคิดดูนะถ้าเธอเล่นร่าง อีโว อ่ะมันจะเป็นยังไงนี่ขนาดตำนานนะ สไลด์แปดสิบห้านะเราต้องลงครั้งที่สามอ่ะถึงจะแสดงผล เกินไป น้องโดยอนถ้าเป็นสกายแลนด์มันต้องใช้สไลด์จริงๆอ่ะแล้วถ้าสไลด์แกงขึ้นมา
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
เราไม่เหลืออะไรใช้โจมตีแล้ว ต้องสไลด์พาฝั่งตรงข้ามไปอยู่นอกสกายแลนด์ให้ได้
สุดยอด
ฝั่งตรงข้ามทอยคิดเองโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เกมนี้ก็มาเจอกับพี่โค ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราอะไปเล่นแผนที่เก่าๆกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แต่ใช้ตัว อีโว นะได้เล่นเป็นคนที่สอง พี่โคมีอะไรมีหมวกอัศวินไทเท จะเปลี่ยนให้เป็นหุ่นกระบอกก็ยาก
Double
เกาะลอยฟ้าเนรเทศเหรอ
สอง
รองเท้าสร้างโล่ สุดท้ายเป็นป้ายบ่อน้ำ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
จะทำยังไงดี คือตอนนี้หวังพึ่งโดนนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่โดนก็ยังไม่แสดงผล กลัวเป็นแบบเกมที่แล้วไงพื้นที่ไม่แสดงผลเราไม่มีแลนเลยเธอ
สี่
อย่างน้อยๆมีแลนสักหนึ่งแลนเพื่อความอุ่นใจ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ต่อให้เราไม่มีแลนยังไงอ่ะขอเพียงแค่พื้นที่มันแสดงผลเถอะ ขอแค่นั้นเลย แต่พื้นที่น้องมันเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบอะร่างตำนานแล้วนะ
สาม
ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะ ถ้าให้มาแปดสิบฉันว่าโอเคนะ น้องมันไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นน่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตั้งไว้สักหนึ่งละกัน สไลด์เนี่ยเธอดูดิสไลด์อะ สไลด์แปดสิบห้าเนี่ย
Double สิบสอง หยุดพักก่อนนะ
อ๋อ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่าอัญมณี skill cost
สิบสอง
ของพี่โคล่างนี้เป็นบังคับลงเกาะล้าง คือพี่โคร่างนี้ฉันไม่ได้ใส่ใจไงเธอเลยไม่รู้
เสี่ยงดวง
ก็เลยทอยสิบสองไปอย่างมั่นใจ ไม่เป็นไร รอลุ้นเคลื่อนย้ายเริ่ม turn แล้วแก้เกมใหม่
สอง
แต่ไม่น่าจะมีโอกาสได้แก้มั้งโล่เราก็ไม่มี
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้อยู่น่าจะยังพอได้อยู่สักครั้งหนึ่งอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คุณพระเธอ skill ยกเลิกการอัญเชิญของเราแสดงผล โอกาสพลิกเกมมาแล้ว เคลื่อนย้ายเริ่ม turn สไลด์
เก้า
จะทำได้ไหมแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
ลุ้นลุ้นอยู่เนี่ย skill ยกเลิกการอัญเชิญเนี่ย อีกสักครั้งไหมอีกสักครั้งไหมโอเคเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้อยู่ เคลื่อนย้ายมาเลยจังหวะนี้สไลด์อย่าแกงนะคะนะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แกงทำไมล่ะคะ ทอร์นาโดปะเนี่ย
double สิบสอง
ทอร์นาโด ก็ไปเลยเธอ แต่สไลด์มันไกลเกินน่ะ สไลด์ลงทอร์นาโดอีกครั้งหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
ทอยเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะ
double สิบ
เมืองพี่โคไม่เป็นไรมันเป็นทอร์นาโดมันจะบังคับเรามาก่อน debuff ไหมโอเค debuff ได้
เย้
สไลด์ปะสไลด์ไปเธอข้างหน้าเลย ใช้เอฟเฟกต์หวาดกลัว
ตาฉันแล้ว
หูยทอยหน้าหลังไม่แสดงผล งั้นขอ เอ้าทอยทอยเบิ้ลทำไม
double สอง
เมื่อกี้เนี่ยสะกดที่คู่ทอยเก้า
double สิบสอง
แล้วมือมันไปทำเต่าหลุด เฮ้ย
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เป็นเกมที่พลาดเยอะเหมือนกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โชคดีที่เราสาด debuff ใส่พี่โคได้ไม่ว่าจะเป็นหวาดกลัว หรือแม้กระทั่ง debuff กุหลาบ ไม่อย่างนั้นเราขิดไปแล้วนะ
ห้า
แล้วก็ skill ยกเลิกการอัญเชิญน่ะ ช่วยชีวิตเรามา
พื้นที่พิเศษ
นี่ขนาดเล่นพลาด มันยังรอดมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
เอาใหม่เธอตั้งใจใหม่
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่เขาน่าจะยืนอยู่บนสกายแลนด์ไหม
เสี่ยงดวง
เราต้องสไลด์พาพี่เขาออกมาก่อนนะ ถ้ายืนอยู่บนสกายแลนด์ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่ทอร์นาโดไม่ได้
เย้
และจังหวะนี้ไปเลยสิบสอง
double สิบสอง
ทอยเบิ้ลเบิ้ลไป สไลด์ไหม ต้องลุ้นด้วยนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แกงบ่อยเหมือนกันนะ
สุดยอด
โอเค พลาดแต่ยังรอดมาได้
ป่านั่นคือสุดยอดนักลงทุน
เกมนี้ก็มาเจอกับเกต้านะ ฉันเพิ่งนึกได้อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามีปะ มีจริง นี่เลย รูนยกเลิกการเรียก
สิบสอง
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันสามารถดับมั่นน้องโดยอนได้นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่ใช่แค่รูนนะ ออฟด้วยเหมือนกัน ถ้าเป็นออฟเนี่ยน้องโดยอนจะเจอทั้งขึ้นทั้งล่องเลย ออฟอันนี้นะเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยกเลิกการเรียก
ทีมมอบรางวัล
อันนี้แหละอันนี้เลยจำไว้ให้ดี ถ้ามีออฟนี้บัตรเชิญ ไม่แสดงผล
double สอง
ความสามารถการ์ดไม่แสดงผล เจอหมดทั้งขึ้นทั้งล่อง สูญเสียการโจมตี แล้วถ้าเจอในแผนที่นี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันบอกเลยว่ายาก
เปิดพิธีมอบรางวัล
นี่ขนาดเจอแค่รูนนะ สไลด์เราจะได้ใช้ปะเถอะ ต้องมาลุ้น
double
ไม่ต้องมีคอร์สก็ได้ไหมถ้าจะขนาดเนี้ยไม่ค่อยเหาะเลย
double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
ปาดน้ำตาเลย แล้วถ้าอยู่ที่เกาะล้างแบบนี้
ตาฉันแล้ว
ทอร์นาโดใช้ไม่ได้นะ แต่ก็ทอร์นาโดไปก่อน
สิบเอ็ด
เพื่อลุ้นสไลด์แล้วก็สร้างแลนด์ เชิญมา เนี่ย เธอเห็นปะ เราไม่ได้สไลด์นะ รูนเขาแสดงผลน่ะ
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
อาจจะไม่ต้องสร้างสกายแลนด์ไหม แต่ก็ถ้าไม่สร้างสกายแลนด์ ฉันก็จะไม่มีเมืองแพงเลย เอาสิ
สิบสอง
รูนเธอกับรูนฉัน รูนใครจะแสดงผลได้ดีกว่า
เสี่ยงดวง
วัดดวงวัดใจ วัดกันตรงนี้ เกต้า มาเลย เขาน่าจะไม่สร้างสกายแลนด์นั่นแหละ
ทีมมอบรางวัล
โห
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ฉันยอมเธอแล้ว
ใช้การ์ดป้องกัน
เกต้า ยอมเลย
ไม่นะ
แสดงผลจังหวะเนี้ยเหรอ หมวก จังหวะที่ฉันใกล้จะขิดเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
ฉันจะไม่สร้างสกายแลนด์ละกัน ครั้งถัดไปเราไม่มีอะไรป้องกันแล้วนะ
เก้า
เก้า ต้องหวังพึ่ง รูน รูนของเราเลย ถ้าไม่บังคับลงเกาะล้างฉันก็ขิดนะ
ตาฉันแล้ว
โอเค ได้เคลื่อนย้ายเริ่ม turn จังหวะนี้รีบแก้เกมเกต้าเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เธอเห็นปะ สไลด์เนี่ยสไลด์เนี่ยมันเจอรูนดับมั่นเนี่ย
Double สิบสอง
แพ้ทางขั้นสุดเลยนะแต่โชคดีที่ว่าไม่ได้ยืนอยู่บนสกายแลนด์
เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
ใช้ทอร์นาโดได้ สไลด์ขอได้ปะล่ะ ลงพื้นที่พิเศษ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไปเธอทอร์นาโดตรงนั้นที่เกต้ายังอยู่ มาเกต้า ถึงเธอจะมีรูนยกเลิกการเรียกดับบั้นการสไลด์ฉันก็เถอะ ยังพอใช้ทอร์นาโดพลิกเกมได้
เจ๋งอ่ะตาฉันแล้ว
ฉันนี่ร้องฮะเลยตัดการ์ดแปดสิบมันต้องสู้ชีวิตในด่านนี้ขนาดนี้เลยเหรอ คือเราต้องใช้สไลด์จริงๆนะเธอ เพื่อพาฝั่งตรงข้ามออกจากสกายแลนด์น่ะ
สุดยอด
หรือไม่ก็ใช้ช่วยเสริมการโจมตีเพราะว่าเราสร้างสกายแลนด์แล้วเราใช้บัตรเชิญไม่ได้
Double สอง
เรารูนสามสิบคือแสดงผลได้ดีแบบมีปาฏิหาริย์
ตกพื้นที่พิเศษ
ของฉันสี่สิบคือ ดูไม่มีประโยชน์ไปเลยแสดงผลครั้งเดียวแล้วเงียบ รูนล่ะรูนไม่แสดงผลแสดงผลแต่ออฟ เฮ้ยถ้าตัดการ์ดแปดสิบจังหวะนั้นนะ ฉันได้นะ
พิธีมอบรางวัล ใช้การป้องกันไหม
ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวน้องโดยอนในแผนที่ใหม่ดินแดนหิมะ โดยรวมแล้วด่านเนี้ยมันทำให้หลายตัวเล่นยากนะน้องโดยอนก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยความที่ว่าน้องต้องใช้บัตรเชิญด้วยในการโจมตีถ้าใครไม่มีจี้ผีเสื้อนะถ้าเราสร้างสกายแลนด์จะไม่สามารถใช้บัตรเชิญได้อีกอย่างหนึ่งสกายแลนด์มันทำให้เราสาดพื้นที่ทอร์นาโดโจมตีฝั่งตรงข้ามได้ยาก ถ้าไปเล่นแผนที่เก่าๆอ่ะ ฉันมองว่าน้องโดยอนโหด แต่ถ้าเป็นดินแดนหิมะไม่ไหวเธอน้องเหนื่อยน้องเหนื่อยจริงๆฉันว่าลูกรักด่านเนี้ยก็จะเป็นพวกตัวตกเมืองตกพื้นที่แล้ว skill แสดงผลอย่าง พี่พระอภัย เมเรียว ยอมลาต่อให้เธอยืนอยู่บนสกายแลนด์แล้วไงคะ เธอก็ยังยืนอยู่ในแถว ยังเจอพื้นที่ปรโลกอยู่ ฉันมองว่าน้องโดยอนน่ะ เอาไปเล่นแผนที่อื่นฉันว่าน้องเก่งนะ แต่แผนที่ใหม่น้องไปไม่รอดจริงๆ คลิปหน้าเป็นน้องโดยอนอีโวในแผนที่เก่าๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปนั้นกันดีกว่าว่า เออ น้องจะเป็นยังไงแต่โดยรวมคลิปนี้ขอสรุปว่า น้องยังเก่งนะ แต่เพียงแค่เล่นด่านใหม่ยาก อีกอย่างหนึ่งน้องโดยอนมีสิ่งที่แพ้ทาง เป็นรูนก็ดี แต่ถ้าเป็นออฟเสริมยกเลิก skill การเรียก จะเจอทั้งขึ้นทั้งล่องอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นบัตรเชิญ skill การสไลด์เกตหิมะ ต่อให้เปอร์เซ็นต์เยอะแยะมากมายขนาดไหน เจอออฟนี้แสดงผลขึ้นมา แย่ อีกตัวหนึ่งที่น้องโดยอนเจอแล้วก็อาจจะลำบากคือไนกี้นะ ถ้าเป็นแผนที่เก่าๆก็ fight กันได้ แต่ถ้าเป็นแผนที่ใหม่ๆ มันยากเธอไนกี้ก็มีความสามารถในการยกเลิกการเรียก แถมเปอร์เซ็นต์สูงอีก คงต้องเป็นโดยอนเซตผีเสื้อนะ ถึงจะ fight กันสนุก แต่ว่าฉันไม่มีไง ขอสรุปเลยละกันนะ น้องโดยอนสำหรับฉัน ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะ แต่ถ้าไปเล่นด่านใหม่อ่ะมันยาก แผนที่เก่าๆฉันว่าน้องได้เธอ คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ